หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งหน่อไม้ดิบเนาะ หน่อไม้สด แก๋งใส่ปลาร้าเจ้า ในถ้วยหั้นคือน้ำยานางเนาะ ไปเจ้า ป้าดาวจะเอาหน่อไปต้มก่อนเนาะ ตั้งหม้อน้ำฮ้อนไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มหน่อก่อน หน่อมันยาวเลยเนาะ มันก็เลยแบบคล้ายๆ ว่า ในมันก็ก๋วง แต่เฮาก็เซาะเอาในมันออกเนาะ ถ้าตี้ป่องตี้คอมันนั่นน่ะ ต้มน้ำทิ้งก่อนเจ้า ป้าดาวมันจะว่าแก๋งเจ้านะ ต้มน้ำทิ้งสักรอบก่อน ต้มเอากรดพิวรีนมันออกเนาะ เนี่ย เวลาบ่ระวังมันได้เจ้าเนี่ย เศษหน่อเศษอาหารกระเด็น <laughs> แต่เวลาเก็บ เก็บยากนะ ถ้าบ่ตกลายเต๋านะ ต้องยกเต๋าออกก่อนนะ ต้มน้ำทิ้งก่อนเจ้า ต้มน้ำทิ้งประมาณ 20 นาทีเนาะ หรือว่า 15 นาทีขึ้นไปเจ้า แล้วก็ล้างสักสองสามน้ำ แล้วก็ต้มต้มแก๋งแก๋งเลยทีนี้ ต้มเอากรดพิวรีนมันออก กิ๋นแล้วมันจะแบบปวดแข้งปวดขา ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็ต้มไปแหมจัดเหมือนแล้วต๋อนนี้ <laughs> โอ้ ถ้าถ่ายหมดก็เกือบชั่วโมงเหมือนกั๋นเนาะ ถ้าถ่ายหมดก็ อู้ ก็เมินกั๋นนานขนาดกะเจ้าอีกอะ เอ๋ย วนไปเวียนมาเนาะ กับข้าวเนาะ เอาแก๋งหน่อลงแหมละเอีย บ่ดีว่าหื้อกั๋นนะเจ้า มันเป๋นกับข้าวอะเนาะ กิ๋นหยังก็ถ่ายนั่นนะเจ้า ป้าดาวอะ ทำกับข้าวหยังกิ๋นก็ถ่ายแบบนั้นแหละอีกอะ ยังบ่ได้ปรุงเครื่องหยังสักอย่างเจ้า ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ ไอ้กะ เดี๋ยวน้ำย่านางใส่ก่อนเนาะ มันเป๋นน้ำย่านาง เป๋นกระป๋องเจ้าสั่งมาเนาะ กระป๋องนึ่งป้าดาวก็แบ่งสามครั้ง เพราะมันเยอะ เพราะว่าแก๋งหน่อมันจะแก๋งเยอะเนาะ แต่ถ้ามันมีนักๆ อย่างบ้านเฮาก็บ่เป๋นหยังวะ แต่เมืองนอกมันแปงอะเนาะ ต้องซื้อเป๋นกระป๋องมากิ๋น โอ้ ใส่แค่นี้น้ำมันก็ดำแล้วเจ้า แต่ถ้าบ่มีผักละเนาะ ผักชะอมอะ มีแต่ผักชี บ่ฮู้จะเอาผักหยังใส่นะ โอ้ ถ้าอยู่อย่างบ้านเฮานี่ ป้าดาวนี่เอาผักชะอมใส่เป๋นเกือบครึ่งกิโลพอนะ แต่เมืองนอกมันบ่มีอะเนาะ เวลาซื้อกิ๋นก็แปงเนี่ย ป้าดาวสั่งมาแล้วเนาะ เวลาเฮาสั่งมามันก็ต้องรีบกิ๋น บ่รีบกิ๋นบ่ได้ ก็เลยมันก็จะเสียเนาะ อันจ้อนมันเป๋นพริกเจ้า ป้าดาวต๋ำพริกตะกี้เนาะ มันติดจ้อน <laughs> เอาไปลุยในน้ำหม้อแก๋ง โอ้ ใส่ทั้งน้ำปลาร้าน้ำ ใส่ทั้งปลาร้าแห้งเลยนะเนี่ย แต่ปลาร้าแห้งใส่เยอะเนาะ เอาต๋ำตวยพริกนี่ ป้าดาวก็ต๋ำพริกอย่างบ้านเฮานั่นแหละ แต่ป้าดาวใส่ตะไคร้เนาะ ใส่ตะไคร้ไปหัวนึ่งต๋ำ มีหยังวะ จะไคร้ กระเทียม หอมแดง เกลือ กะปิ ปลาร้า อันนั้นกะ ใส่อย่างไหนน้อยน้อยน้อยเนาะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบ ป้าดาวใจ๊พริกขี้หนู ขี้หนูสดอะเนาะ ใจ๊พริกขี้หนูแดง พริกขี้หนูแดง เดี๋ยวราดน้ำครกเสียก่อนเจ้า ครกหิน หนักขนาดเลย ครกหินประเทศไทยนะกะ เอาใส่เครื่องบินมาเนาะ เอาเข้ามาได้หมดนะเจ้า คะแนนมันหิ้วเต๊อะ มันหนัก อ่อยผงชูรสสักหน่อย จะมีใผกิ๋นตวยเจ้า แก๋งหม้อนี่ป้าดาวกิ๋นคนเดียว ป้าป้าเปิ้นจะกิ๋นจ้างเนาะ แต่หน่อนี่เปิ้นกิ๋นกะ แต่ต้องเอาต้มเข้าใส่หมูหื้อเปิ้นเนาะ แก๋งใส่พริกใส่เกลือแบบนี้เปิ้นบ่กิ๋นเจ้า คนญี่ปุ่นเปิ้นบ่กิ๋นเผ็ดเนาะ มันก็ได้ประมาณสักสองถ้วยอันกั๋นเนี่ย ป้าดาวใจ๊หม้อน้อยเนาะ เติมเกลือเจ้า จ๋างเกลือ ทำกั๋นดูเนาะ เอาผักชีเข้าใส่ บ่มีผักชะอมเนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งหน่อไม้ดิบใส่ปลาร้า ทำกั๋นดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ